PGS2 เส้นทางสู่ศึกใหญ่ระดับโลก ณ กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย รายละเอียดในรอบ PGS2 Thailand Qualifier เปิดรับทั้งหมด 512 ทีม คัดเหลือ 12 ทีมผ่านเข้าสู่รอบ Final 12 ทีมที่ผ่านเข้ารอบ จะต้องแข่งขันกับทีมที่ติดอันดับ 7-10 ในการแข่งขัน PUBG Thailand Series 2023 เฟส 1 ประกอบไปด้วย Attack All Round ธีรทร5 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esport และ Sharper Esport อันดับที่ 1-3 จะได้เข้าสู่การแข่งขัน PGS2 APAC Qualifier การแข่งขันในรอบ PGS2 APAC Qualifier จะมีทั้งหมด 24 ทีม ประกอบไปด้วย ไทย 7 ทีม เวียดนาม 6 ทีม เซาท์อีสเอเชีย โอเชียเนีย 3 ทีม ญี่ปุ่น 4 ทีม และไต้หวัน 4 ทีม รอบ group stage จะแบ่งออกเป็นกรุ๊ป A B และ C แข่งขันแบบเจอกันหมด 8 ทีมที่ดีที่สุดจะได้เข้าสู่รอบ Final Stage รอบ Final Stage ทีมที่เข้ารอบ group stage จะแข่งขันกับทีมวาง 8 ทีม ประกอบไปด้วย d a t e Gaming Purple Moon Esport The Expendable Global Esport Access Exo Clan Cerberus Esport Sun Sister และ Genius Esport รวมเป็นทั้งหมด 16 ทีม 6 ทีมเท่านั้น ที่จะได้เข้าสู่การแข่งขันระดับโลกอย่าง PGS2 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 65 ล้านบาท เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ติดตามรายละเอียดได้ที่ PUBG Thailand Official ทุกช่องทาง